มีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งครับ ซึ่งออกมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มาจนถึงวันนี้ก็ ยี่สิบสาม ปีแล้วใช่ไหมครับ แต่ปรากฏว่าหนังสือเล่มนี้มันยังถูกแนะนำอย่างน้อยนะบนบนฟีดบนไทม์ไลน์ในเอ่อ Kindle ของผมอะมันยังถูกแนะนำมาตลอดเลย อาจจะเป็นเพราะว่าเราอ่านหนังสือในแนวนี้เนาะแล้วก็ทั้งใน Goodreads ทั้งใน Amazon ก็ถูกผมก็ถูกแนะนำแต่ว่าไม่เคยไม่เคยหยิบมาเปิดอ่านหรือว่าแม้แต่โหลด sample มาเปิดเปิดดูเลยอะอาจจะเป็นเพราะว่ามัน too familiar มันเราเราเห็นมันเยอะเกินไป แล้วก็รู้สึกว่าเห็นมานานแล้วหนังสือเล่มนี้ แล้วก็เออเหมือนจะน่าสนใจนะ แต่ว่าก็ไม่ได้หยิบสักทีแต่ล่าสุดนี้ไม่นานมานี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ คือเห็นมันบ่อยจะรู้สึกอ่ะก็ได้เปิดดูแล้วก็โหลด sample มาแล้วก็ลองเปิดอ่านดู ประเด็นก็คือหนังสือเนี่ยมันชื่อ How to Talk to Anyone นะครับเอ่อเป็นเอ่อ ninety-two Little Tricks for Big Success in Relationships โดย Leil Lowndes นะครับ มันเป็นเรื่องของเคล็ดลับในการแบบวิธีการพูดกับคนเนี่ย ซึ่งผมแอบคิดว่า โอ้โห ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มันมัน expire ไปแล้วหรือเปล่า ประมาณว่ามันมันมันยังมันยัง relevant อยู่ไหม มันยังใช้การได้อยู่ไหมในโลกยุคนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นอะไรทำนองเนี้ย เราอยากจะมาอ่านอะไรที่มันใหม่ๆมากกว่า แต่ปรากฏว่าพอลองเข้าไปเปิดพลิกดูแล้วเนี่ย มันสนุกมากเลยนะ แล้วก็เป็นสิ่งที่เอามาใช้ได้จริงค่อนข้างเยอะครับ ประเด็นก็คือพอมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับทริค เป็นเรื่องเกี่ยวกับเคล็ดลับต่างๆ แล้วก็ซอยให้มันเป็นประเด็นย่อยๆ specific ลงไป วิธีการพูดกับใครในสถานการณ์อย่างไร อะไรแบบนี้ ผมรู้สึกว่าข้อดีของมันก็คือ ส่วนใหญ่มันไม่ใช่สิ่งที่มันอ้างอิงมาจากแบบหลักการ หรือว่าทฤษฎีอะไรมากมาย เทียบกับประสบการณ์หรือว่าคำแนะนำเพราะฉะนั้นเราสามารถจะเลือกได้นะว่าเราไม่จำเป็นต้องเชื่อทุกอย่างก็ได้ แต่ว่าอะไรที่รู้สึกว่ามันน่าจะเหมาะกับเรา คือเออถ้าเกิดเราพูดอย่างเงี้ยน่าจะเข้าปากเรา เหมาะกับบุคลิกของเรา แล้วก็นึกออกในสถานการณ์ที่เราจะเอาไปใช้ได้จริงในการงานในแวดวงสังคม เออว่ะเรามีคนประมาณนี้อยู่ข้างๆตัวจริงๆ แล้วก็คุยกันทีไรก็ตบกันทุกที เพราะฉะนั้นเออเอาอันนี้ไป apply ดีกว่า เออมันจะมี sense ประมาณนี้ ก็เลยชอบหนังสือเล่มนี้ แล้วก็แอบรู้สึกเสียดายว่าลุงนี้น่าจะอ่านไปตั้งนานแล้วนะ แต่โอเคไม่เป็นไรในวันนี้เนี่ยก็ไปเจอมันแล้ว ผมมีหลายอันเลยที่ชอบ แต่ว่าที่จะเอามาเล่าในวันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เชื่อว่าหลายคนจะ relate เพราะว่ามันเป็นคำในภาษาอังกฤษที่พูดง่ายมาก นั่นก็คือคำว่า me too Me too แปลว่า เฮ้ย เราก็ด้วยว่ะ ฉันก็เหมือนกัน เหมือนกันเลย ทุกคนเคยใช้ใช่ไหมครับ เกิดได้ยินว่าใครทำอะไร ใครรู้สึกอะไร ใครใช้ของอะไร ใครกำลังเจอปัญหาอะไรอยู่แล้วเราบอก me too ก็คือเราอยากจะบอกว่ากูก็เหมือนกัน ฉันก็เหมือนกันนะครับ เป็นคำที่พูดง่ายมาก แล้วก็เป็นคำที่สร้าง connection ได้ดีใช่ไหม เพราะว่ามันจะเหมือนกับการ empathize คนอื่นว่าแบบเฮ้ยเราก็เหมือนกันเลย กลายเป็นพวกเดียวกันขึ้นมาทันทีนะครับ แต่ทีนี้หนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าทำไมเราควรจะต้องพยายามห้ามตัวเอง ไม่ให้พูดคำว่า me too เร็วจนเกินไปในบทสนทนานะครับ น่าสนใจเพราะตอนแรกผมก็นึกไม่ออกว่าแล้วทำไมมันพูดไม่ได้วะ มันก็เป็นคำที่ดีไม่ใช่เหรอนะครับ แต่เขามีเหตุผลของเขานะครับ บทนี้ชื่อว่า kill the quick me too ให้ kill คือกำจัดไปซะ quick me too me too ไม่ได้แปลว่าพูดไม่ได้ แต่ที่ต้องระวังคือ quick me too การพูด me too เร็วจนเกินไปนะครับ เขาบอกว่า let them discover your similarity การบอกว่า me too เป็นการบอก similarity คำว่า similarity ก็คือ something that is similar อะไรก็ตามที่มันเหมือนกัน ความเหมือน ความคล้ายคลึงนะครับ คือแทนที่เราจะบอกว่า me too นั่นก็แปลว่าฉันก็เหมือนกัน เราบอกเขาใช่ไหมครับว่าเราก็ไม่ต่างจากเขา เขาบอกว่าอย่าไปบอกเขาแต่ let them discover your similarity ปล่อยให้เขาค้นพบเอาเองนะครับ มันต่างกันตรงไหน เขาบอกอย่างนี้ When you delay revealing your similarity or let them discover it, it has much more punch. แทนที่จะบอกเขาเลยว่าเราก็เหมือนกัน ปล่อยให้เขาค้นพบเองแล้ว delay นะครับ delay ก็แปลว่าทำให้ช้าลง การ delay อะไร delay การ revealing your similarity การเปิดเผย reveal คือเปิดเผยใช่ไหมครับ เขาบอกว่า whenever someone mentions a common interest or experience instead of jumping in แล้วก็บอกว่า hey me too I do that too หรือว่า I know all about that too นะครับ ทุกครั้งที่มีคนพูดอะไรสักอย่างแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเราก็รู้ เราก็เป็นเหมือนกัน เราก็เจอเหมือนกันนะครับ แล้วก็รีบพูดเลย สิ่งนี้มันจะทำให้ conversation partner ของคุณเนี่ยเขาหยุด เพราะว่าพอคุณกระโดดเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของบทสนทนาแล้ว ตามมารยาทใช่ไหม เขาจะหยุด แต่แทนที่จะทำอย่างนั้นเขาบอกว่า let them enjoy talking about it. Let her go on about the country club before you tell her you're a member too นะครับ อันนี้เป็นหลักทางจิตวิทยาง่ายๆอย่างหนึ่งก็คือ การที่เราอดไม่ได้ที่จะแชร์ มันเท่ากับการขัดคอโดยไม่ได้ตั้งใจในบางครั้ง เจตนาของเราคือเราอยากแชร์ เราอยากเป็นเพื่อนกับเขา เราอยากเป็นพวกเดียวกับเขา เราอยากทำให้บทสนทนานี้มีการต่อยอด แต่พอกระโดดเข้าไปเร็วเกินไป มันคือการขัดคอนะครับ หรือว่าเป็นการแย่งสปอตไลท์มาซะอย่างนั้นนะครับ เรื่องนี้เธอเล่าให้ฟังเป็นตัวอย่างนะครับ คือเธอไปเจอกับเพื่อนใหม่คนหนึ่งนะครับ แล้วก็คนคนนี้ก็เล่าให้เธอฟังเกี่ยวกับเรื่องของวอชิงตันดีซีนะครับ คือเธอเพิ่งจะเดินทางไปที่วอชิงตันดีซีเป็นครั้งแรกก็ด้วยความที่เป็นทริปที่ประทับใจมากก็เล่าใหญ่เลยนะครับ เล่าโอ้โหไปทำอะไรมาบ้างเอ่อมันน่าสนใจตรงไหนมีเอ่อตึกรามบ้านช่องเป็นยังไงนะครับ Kennedy Center เป็นยังไง หรือว่าเธอกับสามีเนี่ยไปขี่จักรยานรอบๆเมืองอย่างไรนะครับ แล้วก็ทั้งๆที่คุณเลียวที่เป็นเจ้าของหนังสือเล่มนี้ที่เป็นเจ้าของเรื่องเนี่ยจริงๆเธอเกิดที่วอชิงตันดีซีนะครับเป็นบ้านเกิดของเธอ แต่ว่าในขณะที่เพื่อนคนนี้กำลังตื่นเต้นแล้วเล่าเรื่องนี้ให้เธอฟัง เธอก็เงียบนะครับเงียบไปเลย แล้วก็ตั้งใจฟังคือเธอเล่าสนุกจนลืมไปเลยอะว่าจริงๆแล้วเราเองก็รู้เรื่องนี้อยู่แล้ว เพราะว่าเราเกิดที่นั่นใช่ไหมครับ ก็ปล่อยให้เธอพูดไป เขาบอกว่า momentarily I forgot I was keeping my mouth shut to practice my new technique. I was genuinely enjoying hearing about these familiar sights from a visitor's perspective. อย่าลืมว่าอะไรก็ตามที่บางทีเรารู้อยู่แล้ว หรือว่าเราเองก็เคยผ่านมันมาแล้วเช่นกัน มันอาจจะเป็นเรื่องใหม่ก็ได้ถ้าถูกเล่าโดยคนอื่น อย่างในกรณีนี้เนี่ยเธอรู้จักบ้านเกิดของเธอคือวอชิงตันดีซีดีมากอยู่แล้ว แต่ถ้าสมมติเกิดเธอไม่รีบกระโดดเข้าไปขัดคอ บอกว่า me too me too นะครับ แล้วปล่อยให้คนอื่นเล่าเขาเธอจะได้ฟังเรื่องราวจากมุมมองของนักท่องเที่ยว ทั้งๆที่เป็นที่ที่เธอคุ้นเคย แต่ว่าเฮ้ยมุมมองใหม่ว่ะ เพราะว่า story เนี้ยมันถูกเล่าโดยคนอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่เราสามารถจะ enjoy แล้วก็ในขณะเดียวกันเรียนรู้ได้ โดยที่เรา มันมาจากการที่เราไม่พูด me too เร็วจนเกินไปนะครับ และทีนี้หลังจากเธอเล่ามาสักพักหนึ่งแล้ว เจ้าของเจ้าของเรื่องเนี่ยก็เริ่มเริ่มถามว่า อ๋อเหรอ เป็นยังไงแล้ว ได้แวะไปที่นี่หรือเปล่า แวะไปที่นั่นหรือเปล่า สักพักหนึ่งเพื่อนใหม่เนี่ยก็เลยเริ่มเริ่มตั้งข้อสังเกตว่า you sound like you know a lot about Washington ก็คือ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ทำไมดูเหมือนเธอรู้เรื่องวอชิงตันเยอะจังเลย เธอก็เลยตอบไปว่า yes it's my hometown but I haven't been back in ages. Yes it my it's my hometown ก็คือใช่มันเป็นบ้านเกิด ฉันเกิดที่นั่นนะครับ but I haven't been back in ages ก็คือเกิดที่นั่นแต่ว่าไม่ได้กลับไปนานมากๆแล้ว in ages ก็คือหลายปีดีดักนะครับ เพื่อนใหม่คนนี้ก็เลยบอก your hometown My goodness why didn't you tell me I must have been boring you เอออันนี้น่าสนใจเอาไว้พูดได้ My goodness why didn't you tell me ทำไมไม่บอกล่ะทำไมไม่บอกตั้งแต่ต้นนะ Why didn't you tell me I must have been boring you เขาว่า I must have been boring you ก็คือ โอ้ที่ฉันเล่าไปนี่คงทำให้เธอเบื่อแย่เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เธอควรจะรู้ดีอยู่แล้วและรู้ดีกว่าฉันด้วยซ้ำไป โอ้ปล่อยให้ฉันพูดตั้งนานนะครับ I must have been boring you คุณเลียวก็ตอบว่า Oh, not at all ไม่เลยนะครับ I was enjoying hearing about your trip so much. I was afraid you'd stop if I told you. ประโยคนี้ดีมาก มันเป็นการสร้าง connection แบบ empathetic ด้วยนะ ก็คือเราไม่ใช้คำว่า me too แต่เราปล่อยให้เขาพูด ปล่อยให้เขาพูดแล้วบอกเขาทีหลังว่า เอ้ยที่ไม่บอกเนี่ยเป็นเพราะว่าเรื่องเล่าของเธอมันสนุกสนานมากเราฟังเพลินมากเลย ฟังเพลินจนไม่กล้าบอกว่าฉันก็เป็นคนที่นั่น เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยฉันกลัวว่าเธอจะหยุดเล่า เนี่ยเป็นเป็นการทั้งให้เกียรติทั้งให้ซีน ให้ความสำคัญ แล้วก็เป็นการ enjoy กับเรื่องเล่าของเพื่อนใหม่ ทั้งทั้งที่เป็นเรื่องที่เราคุ้นเคยอยู่แล้ว นี่เป็นอีกหนึ่ง perspective ที่น่าสนใจ แล้วเป็นเหตุผลที่เขาบอกว่าเราไม่ควรรีบพูดคำว่า me too เร็วจนเกินไป เพราะว่าอะไรนะครับ When someone starts telling you about an activity he has done, a trip she has made, a club he belongs to, an interest she has, anything that you share, bite your tongue. Bite your tongue กัดลิ้นตัวเองเอาไว้ เป็นสำนวนที่แปลว่า พยายามห้ามใจตัวเองไม่ให้พูดในเรื่องบางเรื่องที่มันอาจจะไม่ควรพูด คือคันปากอยากพูดมาก แต่ว่าต้องต้องหยุดตัวเองไว้ นั่นคือสำนวน bite your tongue นะครับ Let the teller relish his or her own monologue คำว่า relish มันแปลว่าเพลิดเพลินนะครับ uh, like or enjoy doing something นั่นคือ relish นะครับ his or her own monologue monologue ก็คือคำว่า dialogue อะมันคือบทสนทนา di คือเป็น prefix ที่แปลว่าสอง dialogue มีสองคน monologue mono แปลว่าหนึ่งแปลว่าพูดคนเดียว dialogue คนเดียวนะครับ ปล่อยให้เขาพูดไป โดยที่เรายังไม่ต้องแทรก ยังไม่ต้องกระโดดเข้าไปสร้าง dialogue ปล่อยให้เขา monologue ไปก่อนนะครับ Relax and enjoy it too, secretly knowing how much pleasure your conversation partner will have when you reveal you share the same experience นะครับ ปล่อยให้เขาพูดไปก่อน แล้วสักพักหนึ่งค่อยเปิดเผยทีหลังว่าเราก็รู้เรื่องนี้ เราก็อยู่คลับนี้เหมือนกัน เราก็เคยไปที่นั่น เราก็ชอบกินสิ่งนี้ หรืออะไรก็ตามที่มันเหมือนกัน แต่ประเด็นก็คือเราไม่ต้องรีบบอก เราปล่อยให้เขาแสดงตัวตนตรงนี้ออกไปก่อนนะครับ Then when the moment is ripe, casually disclose your similarity. คำว่า ripe R I P E แปลว่า สุกแบบผลไม้สุกมะม่วงสุกอย่างเงี้ย ripe สุกแบบเอามากินได้แล้ว ไม่ดิบนะครับ When the moment is ripe ก็คือเมื่อ เวลาช่วงเวลาสุกงอมก็คือเมื่อถึงเวลาอันสมควรนั่นเองนะครับ When the moment is ripe, casually disclose. Disclose คำว่า close คือปิดใช่ไหมครับ dis ไปใส่หน้าคำก็เป็นปฏิเสธ ก็แปลว่าไม่ปิดก็แปลว่าเปิด disclose คือเปิดเผยนะครับ casually ก็แปลว่าชิลๆไม่ต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่ casually คือก็ค่อยๆบอกเขาแบบชิลๆสบายๆไม่ต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่ว่าอ๋อเราก็เหมือนกันนะครับนี่แหละมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้คู่สนทนาประทับใจเรามากเป็นพิเศษนะครับ And be sure to mention how much you enjoyed hearing about his or her shared interest นะครับการที่เราไม่รีบบอกตั้งแต่แรกเนี่ยอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าเอ้าทำไมปล่อยให้พูดตั้งนาน การบอกเขาว่าเฮ้ยเรื่องที่คุณเล่าอ่ะเราชอบมากเลยมันเพลินมากเลยมันมีประโยชน์มากเลยเป็นการเป็นการทำให้เขาเข้าใจว่าทำไมไม่รีบบอกแต่แรก เพราะว่าคุณกำลังเล่าสนุกเลย เออ นี่คืออีกหนึ่งวิธีที่เป็นหนึ่งใน เก้าสิบสอง เคล็ดลับนะครับ เป็น tricks เขาบอกว่าหนังสือเล่มนี้เป็น ninety-two little tricks for big success in relationships เน้นว่าพูดยังไงให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ หนังสือเล่มนี้ชื่อ How to Talk to Anyone ยังคงมีขายอยู่เรื่อยๆ ผมเพิ่งซื้อใน Kindle ราคาประมาณ เก้า เหรียญกว่า ก็ไม่แพงมาก แต่ว่าฉบับหนังสือเนี่ยผมว่าลองไป search ดูนะฮะ ผมว่าคิโนเอยเอเชียบุ๊กเอยอาจจะยังมีอยู่ลองลองไปถามดูนะครับ น่าสนใจแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ตกยุคสมัย แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากสร้างความสัมพันธ์ที่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นการช่วยฝึกภาษาอังกฤษในเรื่องการสนทนาด้วยครับ KND Intern กลับมาแล้วนะครับ มีคนถามถึงเยอะเลย ขอโทษสำหรับทุกๆ คนที่กำลังรอคอยอยู่ เพราะว่าต้องรีบไปส่งรายชื่อบริษัทที่อยากฝึกงานกับทางสถานศึกษากันแล้วใช่ไหมครับ โอเค กลับมาแล้ว KND Intern Gen เจ็ด รุ่นที่ เจ็ด แล้วสำหรับน้องๆฝึกงานที่คำนี้ดีนะครับ So we're looking for two interns coming in and being a part of our little team ในตำแหน่งของ Creative นะครับ แต่ว่าสองคนที่จะรับเนี่ยจะมีโฟกัสที่ต่างกัน คนแรกเนี่ยมาคิดสร้างสรรค์รายการวิดีโอบน YouTube เป็นหลักนะครับ ถ้าเกิดเทียบให้เห็นภาพก็คือน้องๆที่จบมาทางนิเทศวารสาร มนุษยศาสตร์ศิลปศาสตร์ คือสายผลิตสื่อสายสร้างสรรค์นะครับ แต่อีกคนหนึ่งเนี่ยคนที่สองต้องมาคิดและสร้างสรรค์งานฝั่ง education โดยเฉพาะ นี่คือเนื้อหาที่จะเน้นเรื่องการพัฒนาภาษาอังกฤษอย่างเต็มรูปแบบแล้ว เพราะว่ามีคนถามถึงมาเยอะเลย แล้วก็เราคิดว่าอยากจะทำเนื้อหาทางฝั่งนี้อย่างจริงจังเลยนะครับ คือเป็นสาย education จริง ๆ เพราะฉะนั้นคนที่จะมาฝึกงานตรงนี้น่าจะต้องมาทางสายศึกษาศาสตร์ ครุศาสตร์ เรียนมาเรียนมาทางการศึกษาอย่างแท้จริง แล้วก็อาจจะเป็นสมมตินะครับ คนที่เรียนจบไปเป็นครูสอนภาษาอังกฤษอะไรประมาณนี้นี่คือแบบสเปคเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากฝั่งนิเทศวารสารแล้วนะ เราก็ยังเปิดรับคนฝั่งครุและศึกษาศาสตร์ด้วยนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นการ ฝึกมาฝึกงานเพื่อจบการศึกษาหรือว่าฝึกเองโดยที่ไม่เกี่ยวกับสถานศึกษาก็ได้ อายุเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ระยะฝึกงานอย่างน้อยเนี่ยเราอยากได้ สาม เดือนเป็นอย่างต่ำนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการ work from home แต่ว่าต้องมีการมาเจอกันบ้างอย่างน้อยวีคละสองครั้งนะครับ แล้วก็จะมีการทำงานออนไลน์กันอีกวีคละสองครั้งนะครับ คนที่อยากสมัครต้องตอบคำถามมาเป็นวิดีโอ เพราะฉะนั้นถ่ายตัวเองเลยตั้งกล้อง แล้วก็ตอบคำถาม สี่ คำถามนี้มา ข้อ หนึ่ง แนะนำตัวเองเป็นภาษาไทย ไม่เกิน หนึ่ง นาทีนะครับ ข้อ สอง Tell us about yourself in English for two minutes เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ให้พูด สอง นาที อย่าพูดเรื่องซ้ำกับที่พูดเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ข้อ สาม ตอบเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ข้อนี้ If you can take any classes in the world, what are three classes that you will take? ถ้าเกิดคุณสามารถจะ take class เรียนวิชาอะไรก็ได้ในโลกนี้ สาม วิชา คุณจะเรียนวิชาอะไร ตอบภาษาอังกฤษนะครับ ข้อ สี่ ตอบภาษาอังกฤษเช่นเดียวกัน What are your five favorite words in English? Tell us their meaning and tell us why you like those words. คำที่คำนี้ดีของคุณ ห้า คำ คือคำว่าอะไรบ้าง แต่ละคำมีความหมายยังไง และทำไมคุณถึงชอบคำนั้นๆนะครับ รวมกัน สี่ ข้อขอไม่เกิน สิบ นาทีนะ เพราะฉะนั้นแนบคลิปวิดีโอ สิบ นาทีที่ตอบคำถาม สี่ ข้อนี้ มาทางอีเมล kndstudio dot official at gmail dot com อีกครั้งนะครับ kndstudio dot official at gmail dot com นะครับ แนบรูปแล้วก็ลิงก์โซเชียลมีเดียที่คุณใช้ประจำมาอย่างน้อยหนึ่งอย่าง จะเป็นลิงก์ YouTube หรือว่า ไอ จี หรืออะไรก็ได้นะครับ ส่งมาหนึ่งอย่าง แล้วก็แนบคลิป สิบ นาทีอย่างที่บอกนะครับ deadline คือ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบสอง ครับ deadline สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับ แล้วเจอกันสำหรับทุกๆคนที่อยากจะมาฝึกงานกับทีมคำนี้ดี ในฐานะ KND Intern Gen เซเว่น แล้วเจอกันนะครับ
ครั้งแรกครับ เมื่อ The Standard กระโดดเข้าสู่โลกของ เอ็น เอฟ ที กับคอลเลกชันที่ใช้ชื่อว่า The Standard เอ็น เอฟ ที Club ครับ เมื่อคนทำสื่ออย่าง The Standard กระโดดเข้าสู่โลกของ เอ็น เอฟ ที และทำเป็นคอลเลกชันให้ทุกท่านได้สะสมกันครับ มี สาม ตัวละครหลักนะครับ เป็น สาม ตัวละครแรกที่พวกเราตั้งใจ craft กันมากันอย่างมากนะครับ ตัวแรกครับคือน้องหมาฮะ Curious Dog นะครับ ตัวที่ สอง ครับ Shutter Eye Squirrel เป็นน้องกระรอกเป็นช่างภาพนะฮะ และตัวที่ สาม ครับ พี่หมีครับจัดพอดแคสต์นั่นก็คือ Hungry Bear นะครับ สาม character หลักนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของ เอ็น เอฟ ที Giveaway หนึ่งร้อย ชิ้นแรกที่จะมอบให้กับคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามเรามาตลอดนะครับ เป็นการขอบคุณอย่างหนึ่ง แต่มีข้อแม้นิดเดียวครับ เนื่องจากสิทธิ์มีจำนวนจำกัดนะครับ เปิดให้ลงทะเบียนรับแล้ววันที่ เจ็ดถึงยี่สิบ มีนาคมนี้เท่านั้น ใครสนใจนะครับ ไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ The Standard และทุกโซเชียลมีเดียของ The Standard ครับ